ท่าน ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจ สรีระของคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ คณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วย บุตร ธิดา หลาน และญาติ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ให้เกียรติแก่ผู้วายชนและครอบครัว มาร่วมพิธีฌาปนกิจในวันนี้ ขออนุญาตไป เครื่องเสียงนะครับได้นำไมค์มาเปลี่ยนด้วยครับ เพื่อประกาศเกียรติคุณ และรำลึกถึงผู้วายชนเป็นวาระสุดท้าย กระผมนายวรกรเอกชนาภรณ์ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตาเรียม หมู่ที่ห้า ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ ใครขออนุญาตนำเรียนประวัติของคุณแม่ผู้วายชน ให้ทุกท่านเพื่อโปรดทราบ บอยพัดผัดเป็นเว้นผัดจองเขามาหา บอยไก่บุตตาเฮือนสั้น ข้องเขา บอยไก่ จากเจ้า ลูกหลานเหลนหล่อน อีกทั้งญาติพี่น้องพ้องเสือหนอแนว แต่บ่มีผิดแล้ว ข้ามพุทธองค์ตรัสไปว่า อนิจจาวัฏสังขาราสังขารมันบ่เที่ยงทุกคนพอบ่ดล มีขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ดับไป บ่ว่าไผต้องว่างบกหลบหนีบ่มีใด อันเงินข้ามกำแก้วทรัพย์แนวใดที่มีอยู่หอดมือตายเอาไปนำบ่ใด ส่งทางให้แม่นบาปบุญพี่น้องเอ๋ย ท่านที่เคารพครับ ร่างที่ปราศจากวิญญาณครอง ที่นอนสงบนิ่งในลงทองบนฌาปนสถาน อยู่ณเบื้องหน้าท่านทั้งหลาย เพื่อรอพิธีฌาปนกิจ ต่อจากนี้ไปนั้น คือร่างของคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ชาติกำเนิดของคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ สกุลเดิม วงเดช เกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่บ้านหนองคอกโคกขาม ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อแก้วแม่พรหมวงเดช มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด จำนวนเก้าคน ตามลำดับดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อสาวงเดช ถึงแก่กรรมแล้ว สอง คุณแม่ปันรงแพง ถึงแก่กรรมแล้ว สาม คุณแม่จันวงเดช ถึงแก่กรรมแล้ว สี่ คุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ผู้วายชน ห้า คุณแม่กัญญานันทชัย ยังมีชีวิตอยู่ หก คุณแม่บัวภาสุรินทร์ ถึงแก่กรรมแล้ว เจ็ด คุณพ่อหงวงเดช ถึงแก่กรรมแล้ว แปด คุณแม่ยอดวงเดช ยังมีชีวิตอยู่ และเก้าคุณแม่น้อยวงเดชถึงแก่กรรมแล้ว ในช่วงวัยเด็กคุณแม่โทมาสมพิมพ์ท่านไม่ได้รับ รับการศึกษา เนื่องจากว่าในสมัยนั้น ยังไม่มีการก่อตั้งโรงเรียนแต่อย่างใด ท่านเอง ต้องช่วยเหลือบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพ ทำไร่ทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก จนล่วงเข้าสู่วัยสาว คุณแม่ทองมาสมพิมพ์สกุลเดิมวงเดชท่านได้สมรสกับคุณพ่อน้อย สมพิมพ์มีบุตรด้วยกันทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่ง นายเจริญสมพิมพ์ สมรสกับ นางแสนศรีดามีหลานย่า สี่คน คนที่สองนายสมพิษสมพิมพ์ สมรสกับนางสาครสมพิมพ์ มีหลานย่าสี่คน คนที่สาม นางดาวสมพิมพ์ สมรสกับนายคมสันสมพิมพ์มีหลานยายสองคน อุปนิสัยของคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ท่านเองเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี มีจิตใจดีงาม จิตใจฝักใฝ่ไปด้วยบุญกุศล ชอบทำบุญและเข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้ดำรงตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกๆหลานๆเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอยู่เสมอ ในบั้นปลายชีวิต คุณแม่ทองมาสมพิมพ์ เดิมทีท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาตั้งแต่ต้น ประกอบสัมมาอาชีพทางเกษตรกรรมทำนาทำไร่มาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วย จนต้องเข้ารับการรักษาแต่ที่โรงพยาบาลแต่อย่างใด จนล่วงเข้าสู่วัยชรา สังขารของท่านเริ่มร่วงโรยตามวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณแม่ทองมาสมพิมพ์ก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน และความดัน ต้องรับยาจากโรงพยาบาลมากินอยู่ที่บ้านเป็นประจำ พอกินยาติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็เริ่มมีอาการของโรคไตตามมา แต่ท่านเองก็ยังเดินไปไหนมาไหนได้เป็นปกติ จวบจนย้อนเวลาสองปีให้หลัง ท่านก็เริ่มเดินหรือไปไหนมาไหนไม่ได้ อันเนื่องมาจากความชราภาพ เลยที่สุด ท่านก็ต้องนอนอยู่กับที่ ซึ่งได้มีลูก และหลานๆได้คอยดูแลเฝ้าปรนนิบัติท่านเป็นอย่างดี จวบจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา เวลา ห้านาฬิกา คุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ท่านก็ได้จากไปด้วยอาการอันสงบณที่บ้านพัก สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ลูกๆหลานๆและญาติๆที่นัก สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี อันคุณมารดาไทย ยิ่งใหญ่มหาศาล เสียวยามเปรียบปานเทียบคุณบ่มีใด ให้เอาร่วมทองป่าธรณีผืนแผ่น ทะเลกว่างต่อกว่างว่าเคิงเสี่ยวคุณแม่เฮา สู่ตอนนั้นแรงเศร้าหนักหรือเบาแสลำบาก อยากให้ลูกอิ่มทองนอนในห้องบอนสำบาย ถึงร่างกายแม่เอ็ดลา ย่อนทำหน้าดอกเห็ดไทย เลี้ยงเป็ดไก่ใหญ่หน่อย งัวค่อยไหวให้ใหญ่สูง หาจะปางว่กุ้งให้กระบงค้อนกระตา เลาะหาสัตว์นอไม้กลปูปิ่งแย่กระปอม เมไว้น้องให้อึดจาก ย้อนฮักแต่แพงลูกอ่อน จำเข่ามกจกเข่าป้อน จนลูกได้ใหญ่มาหอดชนะกายาเถ่าเป่าแต่งานการตลอดจนมาหอดมือนี้พระคุณหล่น ลางเหลือ แม่ท้องมาสมพิมเอ๋ย ตกถึงเมื่อลูกได้เศร้าถึงคราวแม่มาจาก แม่ได้พัดพากแล้วดวงแก้วแตกสลาย ให้สำบายอยู่ทั้งฟ้าสาเด้ออย่าได้ห่วงแม่เอ๋ย ขอกุศลทั้งปวงที่ไม่เคยเฮ็ดไปส่งทางให้สู่เบื้องบน กับกุศลลูกหลานพร้อมร่วมใจกันเฮ็ดให้เจ้า มารับเอาขึ้นสู่ฟ้า สวรรค์กว้างปองนิพพานสาเด้อ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ที่คุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น ให้แก่คุณแม่ทองมาสมพิมพ์ด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นกรรมดีซึ่งคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ได้ทำไว้เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ กับทั้งบุญกุศลที่ลูกหลานญาติพี่น้อง และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้ร่วมใจกันทำในวันนี้ ขอจงได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลาย ได้ยืนหรือนั่งตามอัธยาศัย ตั้งใจสงบนิ่ง เป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ ทองมาสมพิมพ์ไปสู่สุคติ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านมากครับเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งลงครับ ชีวิตของคนเราก็เท่านี้ จบชีวี ลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โลภโกรธหลงโกรธากันหน้าดู ใครบ้างอยู่ค้ำฟ้าหาไม่มี จะชิงดีชี้เด่นไปถึงไหน พอตายไปกายเน่าเขาเรียกผี สิ่งที่ติดตามตัวเพียงชั่วดี เป็นเครื่องชี้ คุณค่า เวลาตาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การประกอบพิธีชำระกิจสรีระของคุณแม่ทองมาสมพิมพ์ คณะเจ้าภาพ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง และกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง มายังท่านเทพแก้วรังสี